เสียงต้อนรับเต-นิว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเค โอเค ขอ ขอคุยต่อ
ที่มีที่มีขออภัยไปพวกเราก็ต้องขออภัยเหมือนกันที่ขึ้นข้อผิด
ขอคุยต่อ อะไรนะ อะไรนะ
ที่ขึ้นเร็วไปหน่อย
พวกเราก็ต้องขออภัยที่ขึ้นข้อเร็วเหมือนกัน
ลองนำลองนำ
อ๋อ โอเค โอเค คนละข้อสองข้อไม่เป็นไรถือว่าเจ้า
เข้าห้องผิดเข้าห้องผิดโดนไล่
โอเค ทีนี้มาอัปเดตหน่อยไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้ว
ครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้าง งานต่างๆ ผลงานอะไรยุ่งแค่ไหนทำอะไรกันอยู่บ้าง
ก็เป็นสบายดีครับ
ครับ
เป็นก็ช่วงนี้ก็เพิ่งไปเที่ยวกันกลับมาแล้วก็เดี๋ยวพร้อมจะทำงานต่อ
นั่นเลยเหรอ
หยุดไว้ที่เรื่องเที่ยว
ครับเราไปต่อที่เรื่องงานใช่ไหม
ขอรับบทคนดูแป๊บ ขอถามครับ
ครับ
ฮอกไกโดหวานไหมฮะ
แล้วก็โดนหนาว
อ๋อ
หนาวหนาว
อ่าโทษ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 
วิเศษผิดนะครับต้องเป็นอุณห
ฮอกไกโดหนาวไหมครับ
หนาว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 
วอแหวนนอนหนูมันไขว้กันหนาวเนาะอุณหภูมิเนาะแต่ไม่รูปที่ออกมาดูอบอุ่นมาก
หนาวหนาวหนาว ลบมันติดลบ
ใส่เสื้อหนาวไง
อ๋อ เออเราก็เนาะ protect ตัวเองได้จากความหนาวเนาะ
ใช่ฮะ
<coughs> โอเคเข้าเรื่องไปเที่ยวกันมางานเป็นยังไง
ช่วงนี้งานก็มีเรื่อยๆครับเตก็ออกอีเวนต์ซะเยอะใช่ไหมช่วงนี้
ช่วงนี้
มันยังพูดให้อะไร
พูดแทนพูดแทน
ตอบแทนให้ไง
โอเคตอบแทนให้เป็นเป็นเป็นคนมีบุญคุณเลยชอบตอบแทน
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับผมเอ๊ะอะไรล่ะ
พระคุณพระคุณที่สาม
เออ ยุ่งไหมล่ะเหนื่อยไหมช่วงนี้
เออ ก็ผมว่ากำลังดีก็แบบเป็นการ balance ที่ดีระหว่างชีวิตการทำงานแล้วก็ชีวิตเที่ยวแล้วก็
พักผ่อนด้วยอะไรด้วย
คือเราต้องแบ่งมาดูแลตัวเองด้วยนึกออกเพราะงานที่เราทำมันเราก็นึกออกไหมครับเราต้องใช้แบบใช้รูปร่างหน้าตาอะไรนิดนึงเงี้ยใช่ไหมเราก็ต้องแบบเที่ยวทำงานแล้วก็ดูแลตัวเองสามอย่างนี้ต้องแบบทุกวันต้อง
ใช่ ครับ
maintain ให้ดีอะไรเงี้ย
ก็ไปเข้าคลินิกบ้างไปดูแลอะไรบ้าง
ใช่
เนี่ยกำลังจะถามต่อถึงพอเรามีบทบาทหน้าที่ที่เราต้องทำใช่ไหมเราแบ่งเวลายังไงหรือเราจะดูแลตัวเองเนี่ยคุณดูแลตัวเอง
คือ คืออย่าง
คือดูแลตัวเองจริงๆมันมีหลายอย่างมากใช่ไหมไอ้ถ้าถ้าแบบหลักๆก็จะมีแบบอ่ะต้องควรจะนอนให้พอแต่อันเนี้ยมันเป็นปัจจัยที่ควบคุมยากเพราะบางทีเราทำงานหนักเงี้ย
กันยังไง นอน อืม
มันต้องบางวันต้องตื่นเช้ามากออกมาตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยหรือว่าคืออันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้แล้วแต่วัน
ใช่ใช่
อืม
ส่วนการกินเนี่ยเราก็จะพยายามแบบกิน
เราก็เลือกได้ว่าจะกินอะไร
เออพยายามกินให้ดีอ่ะมื้ออย่างน้อยแบบวันหนึ่งมื้อหนึ่งต้องมีมื้อที่เป็นแบบเป็นอาหารที่ดีอะไรเงี้ย
อืมมี
อืมฮึ
ใช่
โปรตีนที่แบบถึงมีอะไรเงี้ย
อันนี้คืออันนี้คือภายในนะ
อย่างนิวเงี้ย
ครับ
ออกกำลังกายเยอะๆเงี้ย
เออใช่ออกกำลังกาย
ครับ
ใช่ไหม
ด้วยใช่
คุณต้องกินอาหารเสริมมีอะไรช่วยบ้างไหม
ผมกินผมก็พวกอาหารเสริมก็
มีปะ
ก็พวกเค้กพวกชีสอะไรอย่างเงี้ย
กินพวกวิตามิน ไม่ใช่
โทษนะทุกคน
อันนั้นอาหารหลักไม่ใช่อาหารเสริม
อาหารหลักอาหารหลัก
ล่าสุดเขาเรียกเค้กว่าอาหารเสริมแล้วอะ
อาหารหลัก
ไม่แต่เขาเป็นคนที่จริงเขาเป็นคนกินแบบหวานแต่เขาออกกำลังกายเยอะไงเขาก็เลยอันนี้
เออ แต่ผมก็กินพวกวิตามินพวกอะไรอย่างงี้เสริมเข้าไปบ้างครับอืม
ตรวจสุขภาพไหม
เพิ่งตรวจไปครับแต่ว่า
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เรียบร้อยทุกอย่างครับมีมีตอนนั้นมีเกล็ดเลือดสูงอย่างเดียวครับเพราะว่าไปเพิ่งไปภูฏานมาก็เลยแบบ มันเหมือนเขาบอกว่าไปอยู่บนบนที่สูงมามันทำให้แบบ
อ่า
ไอ้เม็ดเลือดแดงมันผลิตออกมาเยอะอะไรเงี้ยครับ
อ่านอกจากนั้นถ้าไม่เอาวิธีการดูแลตัวเองแบบการกินการนอนการออกกำลังกายวิวีขอถามตรงๆเลย
ครับ
เตกับนิวอะมีปรึกษาแพทย์หรือเข้าคลินิกบ้างปะ
ต้องต้องมีอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเป็น
คือ
part หนึ่งที่ผมว่าการดูแลตัวเองมันมีหลายมิติมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมิติที่สำคัญมากครับ
ใช่
เพราะว่า
อืม
เราดูแลจากข้างในแล้วข้างนอกเราก็ต้องดูแลเหมือนกัน เราก็จะต้องแบบไปหาปรึกษาแพทย์ที่เชี่ยวชาญ เน้นว่าต้องเป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญจริงนึกออกไหมครับ
อืม
เพราะว่าคือ
หลักๆคือมีแพทย์เป็นเพื่อนเลย <laughs> โทรคุยทุกวันเลย
ฝีมือของแพทย์ด้วยรวมถึงเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่แพทย์ใช้ด้วยก็ต้องเป็น
อืม ใช่
คือนึกออกไหมยุคนี้มันเป็นยุคที่เขาเรียกว่าเรา
มันมันเข้าถึงง่าย
เราหาข้อมูลง่ายอะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอ่ะ
นะเราก็ไป
แล้วก็เราสามารถดูได้เลยว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์อันนี้เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบมีคุณภาพไหมใช้ได้
ใช่
เออ
จริงหรือเปล่าแล้วก็ผลออกมาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราสามารถแบบศึกษาได้เดี๋ยวนี้คือมันเข้าเข้าถึงได้หมดแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ คือเราแบบยอมใช้ของดีดีกว่ามาเสียใจทีหลังนึกออกไหมว่าแบบเฮ้ย ยอมแบบประหยัดเงินไปนิดเดียวแต่ว่าได้ของไม่ดีอะไรเงี้ยแบบคือการใช้ของดีๆมันก็จบ
อืม มันจะ คือการที่เราเลือกดูก่อนเนี่ยมันทำให้เราแบบไม่ต้องมามีปัญหาภายหลังว่าแบบเฮ้ย
ใช่
เกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นขึ้นมาเราจะได้ไม่ต้องแบบมาคิดมากทีหลัง
เริ่มต้นตั้งแต่สบายใจสบายใจเสร็จแล้วหลังหลังทำหลังได้รับบริการ
ใช่ ครับ
นะด้วยโบเยอรมันหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณมั่นใจนะมีความมั่นใจได้อะไรอย่างเงี้ยผลที่ตามมาก็ออกมาดี
สบายกระเป๋าเลย
<laughs> อะไรสบายกระเป๋าไว้ล่ะทีนี้นะ
ไม่รู้วันนี้จะมีการฉีดโชว์บนเวทีป่ะครับ
สักหน่อยไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะเชิญเพื่อนคุณมาทำให้
เฮ้ย แต่เดี๋ยว
ใครครับ
หมอเหน่ง
อ๋อนั่นเป็นสัตวแพทย์ครับ
อ๋อเหรอโทษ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 
ใจเย็น
มันน่าจะฉีดน้องๆแล้วล่ะ
โทษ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  นะอ่ะเปลี่ยนจากเรื่องของความสวยความงามการดูแลตัวเองหนึ่งเรื่องที่วันนี้คุณเห็นชื่องานไหม Destiny Love
อ่าครับผม
Destiny Love พี่วีจะถามเรื่องของความรัก
ครับ นึกว่านึกว่าจะถามเรื่องดวง
เออเรื่องดวง
ดวงอะไร
เรื่องถามเรื่อง horoscope เนี่ยเหรอ
พื้นดวง ถามเลย
เรื่องดวง
ถามเรื่องความรักถามเรื่องความรัก
โอโรสหนังสือไม่ชักเนอะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเตกับนิวเนี่ยมีมุมมองความรักยังไง
อืม
ใครเริ่มก่อนดี
เอ๊ะ
ผมก็ได้
เอามุมมองความรักของเต
ผมว่าอ่ามุมมองว่า ความรักที่เราควรจะมีอย่างแรกคือต้องรักตัวเองก่อน
อืม
การรักตัวเองถูกไหมครับ อันนี้เป็นความรักที่เขาเรียกความรักพื้นฐานที่สุดที่เราควรจะมีอย่างแรกคือเราต้องรักตัวเอง
คือ หลายๆคนเคยบอกว่าการที่เราจะรักคนอื่นได้เราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน
ใช่
อ่า
เพราะถ้าเรารักตัวเองแล้วเนี่ยเรารักตัวเองเราดูแลตัวเองมันก็พอเราพร้อมเนี่ยเราถึงจะพร้อมเผื่อแผ่ความรักให้คนอื่นได้
อ่าเห็นด้วยไหมเห็นด้วยกรีดให้เตหน่อยดิรักตัวเองหรือเปล่า ถ้าถ้าเตบอกให้รักตัวเองอะต่อไปนี้จะเรียกเตว่าตัวเองเลยไหม <laughs> เอาเลยนะเออเป็นอย่างนี้ไป
ใช่ครับ
นะนิวล่ะมุมมองความรัก
ส่วนของนิวชอบเอ่อ
เขาชวนแต่งงานอ่ะ
ใช่ใช่เขาชวนแต่งงานเห็นแล้วตกใจเหมือนกัน
ปะ แต่งงานกันนะครับผมนะเดียว
แต่งงาน
<laughs> โอเค
คือ นิวรักที่ความเป็นธรรมชาติของคนคนนั้นครับ
อ่า
อ่าคือผมมองว่าอะไรที่เป็นธรรมชาติ
อยู่ในป่าโหนเถาวัลย์
เออเออไม่ใช่ขนาด <laughs> ไม่ใช่อันนั้นธรรมชาติเกินไป
เหรอ
อันนั้นอยู่ในธรรมชาติ
อันธรรมชาติไปนิดนึง
โอเค
คือความเป็นธรรมชาติหมายถึงว่าทุกอย่างที่แบบไม่ได้แบบแต่งเสริมเติมแต่งอะไรมากมายแค่แบบรักษาไอ้โครงเดิมทุกอย่างที่มันแบบให้มันอยู่ให้มันดูแบบสวยงามอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืม อ่า นี่ก็หน้าเหมือนเดิมตั้งหน้าเหมือนเดิมตั้งแต่สมัยมหาลัยเลยนะ
เพราะว่าความเป็น
อืม
เออคงเส้นคงวามาก
จริง
ไม่ไม่หล่อกว่าเดิมใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษ
ทำไมชมตัวเองอวยตัวเองอย่างนั้นล่ะ
แขกผู้มีเกียรติแบบโอ้โหนี่มันช่างหลงตัวเองจริงๆครับพูดเล่นนะครับ
เออ นะฮะ อ่ะ เออ ก็คือชอบความเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเสริมไม่ต้องแต่งอะไรมากมายแต่ถ้าเสริม
ใช่ครับ ถ้าเสริม
ก็สวยขึ้นอีกแบบป่ะ
มันก็มันก็สวยอีกแบบหนึ่งแต่ว่า
ผมว่าแบบเสน่ห์ของคนมันคือแบบเหมือนความเป็นตัวเองอะนึกออกว่าความเป็นตัวตนแต่ว่าเราก็ดูแลตัวเองให้มันแบบให้เป็นเวอร์ชันที่ดีสุดของเราได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือ ให้มันดูดีอืม